ปัญหามันตั้งต้นขึ้นมาว่า คน ธรรมดาสามัญ ไม่มีความรู้เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเลย หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องทุกข์และดับทุกข์เลย พอมีการกระทบทางอายตนะ เขาก็มีผัสสะ ก็เกิดเวทนาจากผัสสะ แล้วก็หลงไหลในเวทนานั้นเพราะว่าเขาไม่มีวิชาไม่มีความรู้ เมื่อมีผัสสะทางอายตนะเกิดเวทนาเป็นสุขเช่นอร่อยสนุก หอมหวน ยวนใจอะไรขึ้นมาเขาก็หลงในเวทนานั้นเพราะว่าเขาไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้ว่ามันเป็นของธรรมดาไม่ควรจะหลง เขาก็หลงรัก ในสุขเวทนาหรือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา นี่อีกทางหนึ่งถ้ามันเกิดทุกขเวทนา เขาก็หลงอีกเหมือนกัน แต่หลงไปในทางโกรธ หลงไปในทางเครียดแค้นอึดอัดขัดใจ นี่ก็เพราะเขาโง่เพราะเขาขาดวิชาเขาขาดความรู้เขาจึงไปหลง ในทุกขเวทนาเอามา เป็นความทุกข์อีกแบบหนึ่ง ถ้าว่า มันเกิดอทุกขมสุขเวทนา คือไม่เรียกว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันก็ยังหลงอยู่นั่นแหละ มันหลงว่าจะต้องมีอะไร ที่จะ เปลี่ยนแปลงดีขึ้นไป ยกตัวอย่างกันง่ายๆเช่นว่าถ้าเรากินข้าวอร่อย เราก็หลงในความอร่อย ที่กำลังได้รับอยู่ ถ้าเรากินข้าวไม่อร่อย เราก็โกรธแค้นในความ ไม่อร่อย ที่ถ้ามันเฉยๆมันก็ยังหวังอยู่ว่าจะต้องกินให้อร่อยข้างหน้า ไม่ได้มีความคิดไปทำนองที่ว่าจะหยุดกิน แต่มีความคิดไปว่าจะหากินให้มันอร่อยต่อไปข้างหน้า หรือว่ากินคำนี้ไม่อร่อยกินคำต่อไปก็คงจะอร่อยนี่เรียกว่า เวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์นั่นมันไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น มันทำให้เกิดตัณหาตามแบบของมันได้เหมือนกัน มันขึ้นชื่อว่าเวทนาแล้วจะเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดี เป็นอทุกขมสุขก็ดีย่อมให้เกิดตัณหาด้วยกันทั้งนั้น เพราะว่าคนนั้นมันขาดความรู้มันขาดวิชา มันไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างนี้อย่าไปหลงรักหรือหลงโกรธหรือหลงพะวงอะไรอาวรณ์กับมันเลย นี่ถ้ามีวิชา มีความรู้ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระอริยเจ้าเป็นต้น เขาก็ไม่หลงรักในสุขเวทนาไม่หลงโกรธในทุกขเวทนา ไม่หลงอาลัยอาวรณ์ในอทุกขมสุขเวทนา แปลว่าไม่หลงในเวทนาทั้งสาม นี่เราจะต้องทำให้มีวิชา เข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกครั้งทุกคราว ที่อายตนะ ทำให้เกิดเวทนา คือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ละอย่างละอย่างทำให้เกิดเวทนานั่นมันต้องการวิชา คือความรู้ ว่าไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปหลงรักหลงโกรธหรือว่าหลง พะวง สงสัยอยู่ นี่วิชาอย่างนี้มันต้องศึกษาต้องอบรมต้องเล่าเรียน แล้วยังต้องมี พาหนะ สำหรับพาวิชานี้มาให้ทันท่วงที นั่นก็คือสติ มีสติยับยั้งมีสติ ระลึกได้ ถึงความรู้ แล้วก็ให้ความรู้นั่นมาปรากฏ ด้วยอำนาจความระลึกของสติ ดูอุปมาคล้ายๆกับว่าสติพา สติเป็นพาหนะพาวิชาความรู้มาให้ทันท่วงทีกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างใดอย่างหนึ่งได้สัมผัสอารมณ์เกิดเวทนาขึ้นแล้ว สติต้องพาวิชามาให้ทันท่วงที เพื่อให้จิตใจจัดการกับเวทนานั้นในทางที่ถูกต้องคือไม่ต้องเป็นทุกข์ เนี่ยปัญหาตั้งต้น ตรงที่เกิดเวทนา แล้วเราขาดความรู้ขาดสติ ปัญหาก็ตั้งต้นเป็นความโง่เป็นความหลงเป็นกิเลส แล้วก็ทำไปตามหน้าของกิเลสแล้วก็เกิดความทุกข์ ยุ่งยากลำบากทั้งส่วนตนและส่วนสังคม ทำให้โลกทั้งโลก เป็นโลกที่เลวร้ายเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์ ก็เพราะคนในโลกไม่รู้จักไม่รู้เท่าไม่รู้ทันเวทนา ตกเป็นทาสของเวทนาแล้วตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา มันก็ทำไปตามกิเลสตัณหา อย่างที่เบียดเบียนกันอยู่ทั้งโลกในเวลานี้ก็มีมูลเหตุมาจากอันนี้